เดี๋ยวเราจะให้นินจาเราหายตัวนะฮะ1 2เฮ้ย สุดยอดแต่ว่ามองทะลุได้เลยเห็นไหมอย่ายืดมากเดี๋ยวมันขาด <laughs> เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของ Dr.jones ว่า Dr.jones มีอะไรบ้างนะฮะ โอเคผมก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กับนินจานะฮะเดี๋ยวเราจะให้นินจาเราหายตัวนะฮะ1 2เฮ้ย สุดยอดแต่ว่า โอเค เอานะครับวันนี้เราก็มารีวิวโม่งนะซึ่งมีคอมเมนต์ตอบกลับมาว่าช่วยรีวิวโม่ง Dr.jones ให้หน่อยซึ่งโม่งตัวนี้มันเราสามารถเลือกได้มันเลือกได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตะเข็บมีสีแดงกับสีเทา
เลือกตะเข็บ สีแดงกับสีเทาอันนี้เราเลือกสีดำมาซึ่งผ้าเนี่ยบางนะแล้วเราจะมี
แต่สบายค่ะ
โม่ง No Brand ซึ่งเอามาเทียบกันเลยว่าโม่ง No Brand กับโม่ง Dr.jones เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะโม่ง No Brand มันก็จะหนาๆซึ่งถ้ามันเปียกแล้วอ่ะมันจะแห้งช้ามากเลยนะถ้าเป็นของ No Brand นี่นะฮะก็จะประมาณนี้อันนี้คือ No Brand นะ นี่เห็นไหม คือเหมือน เขาเรียกอะไรผ้าคัตตอมปกติใช่ป่ะ แล้วมันก็จะหนา ซึ่งถ้าเป็น Dr.jones เนี่ยจะบางนะฮะ นี่นะฮะนี่จะแทบมองทะลุได้เลยเห็นไหม
ยืด
อย่ายืดมากเดี๋ยวมันขาด <laughs> นี่นะฮะ ไหนลองกลางดิ อันนี้หนาแล้วนี่เห็นไหมหนานะเนี่ยเห็นเงี้ย ดูดิ
ยืดยังยืดมานี่แล้วอะ
นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะโนแบนเวลามันเปียกก็จะแห้งช้านะครับคือมันสะบัดสะบัดยังไงก็ไม่แห้งอะเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของ Dr.jones ว่า Dr.jones มีอะไรบ้างนะฮะโอเคนะครับเราก็จะพูดถึงคุณสมบัติของเจ้า Dr.jones นะฮะซึ่งนี่นะฮะสามารถกัน UV ได้ 99% นะฮะสำหรับคนที่ตากแดดหรือเจอมลภาวะที่เป็นพิษนะฮะก็สามารถป้องกันได้นะครับแล้วก็ แห้งไวก็อย่างที่ผมบอกว่ามันบางนะฮะ
บาง
แล้วก็สามารถซักแล้วก็บิดบิดสะบัดแป๊บหนึ่งก็แห้งเลยแล้วก็มีการควบคุมแอนตี้แบคทีเรียเวลามันแห้งมันอับชื้นแล้วมันจะเกิดกลิ่นอะไรเงี้ยมันสามารถควบคุมได้ดีนะฮะ ทำให้ไม่เกิดกลิ่น ไหนลองหมุนด้วย นี่นะข้างหลังก็จะประมาณนี้
ยาวยาวอยู่
แล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่ามันยาวไหมคือมันปกถึงข้างล่างเลยนะ เนี่ย ปกถึงข้างล่างเลย
อันนี้คอมันสั้นไง
เห็นไหม นี่นะถ้าดูใกล้ๆนี่นะ ก็จะเป็นแบรนด์เขา Dr.jones นี่นะฮะ แล้วเนื้อผ้าดูใกล้ๆมันก็จะบางมากเลย นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับ คนที่จะซื้อใส่ก็ลองไปหาซื้อได้ตามร้าน safety อะไรต่างๆก็จะมีขายนะครับผม โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มารีวิวโม่ง Dr.jones นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายนินจาหายตัว หายตัวอีกที หายหาย หายอีกหายอีก